PK789 สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เอารถมารีวิวนะครับ แต่คันนี้จะไม่เหมือนคันไหนนะครับผมเอามารีวิวก่อนที่จะเอาไปทำความสะอาดนะครับอยากให้เห็นรถก่อนปรับสภาพนะครับ ว่า สภาพตอนที่ผ่านจากมือลูกค้านะครับมาถึงที่ร้านของเราเนี่ยนะครับรถสภาพเป็นประมาณไหนนะครับ ซึ่งคันนี้นะฮะ สังเกตดีๆล้อยังขาวอยู่เลยนะครับ ความสกปรกครบเลย นะฮะบางโคลนแต่รถคันนี้นะครับ เดิมๆมือเดียวนะครับน็อตรถเดิมทั้งคันนะครับมา เรามาชมรอบๆรถก่อนละกันนะครับคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานครับ ISUZU D-MAX 2.5 DDI ปี สองพันสิบห้า นะครับ หรือเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า DDI นะครับ แม็กไลเนอร์ถอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเชิงลึกทั้งคันนะครับ ภายในช่วงล่างห้องเครื่องแล้วก็มีการฟอกซักเบาะนะครับ กริปทุกจุดนะครับเราทำมาตรฐานเดียวกันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งนะครับหรือเป็นรถยนต์หัวเดียวที่ใช้กับการบรรทุก สัมภาระต่างๆนะฮะ คันนี้เป็นเจ้าของเดียวมือแรกออกป้ายแดงสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ สองจุดห้า DDI ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้สีดังเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงอยู่เลยนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ คิ้วกันศาสตร์ครบๆหมดเลย แผงประตูนะครับก็ยังเป็นแผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นกระจกมือหมุน นะครับ ภายในเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับ เห็นไหมครับก็จะมีสิ่งสกปรก หลังคาเพดานพวกนี้ผมสปาภายในหมดเลยนะครับเดี๋ยวหลังทำเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายรีวิวให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ภายในก็จะเป็นสภาพนี้เลย รถยังไม่ได้ล้างนะครับเบาะมีขาดสองจุดคือจุดนี้ กับชิ้นนั้นนะครับซึ่งเราเก็บงานให้เรียบร้อยตอนทำความสะอาดเสร็จเราจะมาเก็บภายในต่อนะฮะ พวงมาลัยเดิมนะครับแอร์แบ็กสองใบนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้าหนึ่งจุดแล้วก็ผู้ขับขี่หนึ่งจุดนะครับ น็อตรถเดิมทั้งคันนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า เหลืองเชีย <laughs> มีความสกปรกอยู่บ้างนะครับ ก็จะมาเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ถอดแม่แรงเครื่องมือออกไปแล้วนะครับ ด้านหลังเบาะก็จะ เลอะเลอะเคลอะเคลอะหน่อยนะฮะ มาเดี๋ยวผมพาไปดู ฝั่ง ครับ อ๋อคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับแล้วก็ ชุดเครื่องเสียงจากโรงงานนะครับ ซี ดี หนึ่งแผ่น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งก็ปี สองพันสิบห้า นะครับ Isuzu ก็ยังให้เครื่องเสียงแบบนี้อยู่และ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจธรรมดานะครับ ซึ่งไม่มีรุ่นไหนเลยนะครับที่ Isuzu ให้กุญแจรีโมทนะครับก็ใครสนใจก็ ต้องเอาไปทำกันเองนะครับ สำหรับสาวก Isuzu ภาษี ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าภายในเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับก็มีแค่ความเลอะ จากการใช้งานเท่านั้นนะครับไม่ได้โทรมนะรถเดิมๆเห็นไหมครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ อย่างที่แจ้งนะครับเบาะก็มีสองชิ้นชิ้นนั้นกับชิ้นนี้นะครับซึ่งผมเก็บ งานให้สมบูรณ์เรียบร้อยตอนส่งมอบแน่นอนครับ เบาะด้านบนยังดูสวยงามนะครับ มาเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน อีซูโอเคอยู่ครบนะครับ จริงๆคันนี้ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะครับแค่รอสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับแล้วก็ช่วงล่างเต็มระบบ ก็จะดูสวยงาม เหมือนกับ มาตรฐานรถของเราทุกคันนะครับ รถน็อตเดิมทั้งคัน สภาพนี้มาจากลูกค้านะครับหม้อน้ำเดิม เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ น็อตรถเดิมไม่เคยไขเห็นไหมครับ เห็นรอยมาร์กไหมครับยังอยู่แต้มสีเดิมอยู่เลย เพจเดิมนะครับสียังอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยไขนะครับน็อตแก้มเดิมครับ เดิมทุกตัวนะฮะ น็อตแก้มเดิมๆ ทุกจุดเลย เครื่องแห้งๆเลยนะครับ รถน็อตเดิมกาวเดิมโรงงานนะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับ คันนี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถ inbox ถามหรือว่า จองจัดไฟแนนซ์ก่อนได้นะครับ คันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับนอกจากเราสปาภายในสปาห้องเครื่องและช่วงล่างแล้วนะครับจะมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นล้อกระทะนะครับเป็นล้อกระทะผ่าหรือที่เขาเรียกว่าล้อกระทะบรรทุกนะครับหนึ่งชุดพร้อมยาง เอ็กซ์ ซี ดี ให้นะครับผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแส ห้าหมื่น บาทนะครับใครสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด นะครับหรือทักมาใน Facebook ก็ได้นะครับพิมพ์ประมวลออโต้ทับสแกเป็นภาษาไทยเลยหรือใครที่ต้องการเข้ามาดูรถนะครับก็สามารถค้นหาใน Google พิมพ์ประมวลออโต้ทับสแกแล้วกดนำทางมาได้เลยครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ